อาจารย์
กดลงอีกครับ ไม่งั้นก็เปิดฉาก
หมุนลงพี่ หมุนลง ไม่ใช่ หมุนหมุนหมุนฐานให้มันเตี้ยลง
อีกสาม คน ขาย หวยมา ชื่ออะไรครับ ชื่อปราโมทจันทร์พินิจครับเกิดสิบห้าธันวาสามสองวันศุกร์ปีมะเสง เชิญนะครับ รถคุณสวัสดิ์ ที่อยู่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแปดหมู่สิบเอ็ดตำบลศรีสงครามอำเภออุสภูมิจังหวัดเลยครับ ต้องที่หนึ่งถามเรื่องเจ้าที่ที่บ้านมีอะไรหรือไม่ คน หนึ่ง เพิ่ม หรือ
ครับบ้านพ่ออยู่เนินเพิ่มครับ นครไทย
แล้วก็ถาม ข้อหนึ่งถามเรื่องเจ้าที่ที่บ้านข้อสองถามเรื่องเจ้ากรรมนายเวร มีอะไรที่ติดขัดหรือว่าบนบานไว้แล้วลืมแก้ไขหรือไม่ แล้วก็ถามเรื่องงานที่ที่ทำอยู่ที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลกับซื้อ นี่คือคืองานหลัก
งานหลักครับทำออนไลน์
แล้วก็อยากจะอยากจะทำเสริมอะไรเพิ่ม
ครับอยากมีอะไรเสริมบ้างหรือว่า เอ่อ
แล้วก็ถามเรื่องเงินติดขัดอะไรหรือไม่
มีอะไรแนะนำบ้าง
ปี
ปีมามาถึง
มะเส็ง จะ ขยับ จะขยายให้ สุดปี ก่อน แล้วก็ถาม
ถ้าจะขยายกิจการค่ะ ให้ผ่านปีนี้ไปก่อน
อ๋อครับ
แค่นี้ซึ่งส่งไว้ก่อน
ส่งให้ก่อน
ใช่หลังหลังตรุษจีนค่อยครับ แล้วก็ถามเรื่องฝันครับคุณซือฝันบ่อยบางเรื่องก็เกิดขึ้นจริงมีลางบอกเหตุอะไรหรือไม่อย่างไร ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้วก็มาบางทีก็มาบอกหวยก็มีมีใครมาบอก
ก็ดี
ฝันทุกวันเลยอะ
ไม่ดีหรือ
ดีครับ
เรื่องเจ้ากรรมนายเวรครับมีอะไรที่ติดขัดหรือว่าต้องแก้ไขปรับปรุง หรือที่ไปบนบานไปแล้วไม่ได้ทำตาม ที่ ไม่มี
อืม
ก็ทำบุญได้ตามประเพณี ที่ติดขัด สุขใจ
ใจครับ
คือ
ใจ
ใครครับ
อ๋อ สุดใจสุด
สุขใจคือใครครับ
สุดใจสุดใจ
มีญาติชื่อสุดใจไหม
สุดใจสุดใจคือใครไม่รู้จัก
พิน
พิน
อ๋อ
ตาล
ตินตา
พินแล้วก็ตาล
ไม่มี
หนึ่งสุดใจ
สุด สุดหนึ่งสุดใจสอง
สอง
พิน
พิน
สาม
สาม
ตาล ถ้ารู้แล้วจะบอก ไม่รู้ก็ไม่บอก
จิตใจพินตาลไม่มีเลยครับถาม
ยายยายทวด
มี
ยายทวดไม่รู้ไม่รู้ว่าชื่อเก๋ชื่อ
อ่านนะ
ชื่อนีหรือเปล่า
ติดต่อทางบ้านได้ไหมครับ
สุดใจพินตาล
ถาม
ถ้าติดต่อทางบ้านได้ก็ลองถามดู
คนทางบ้านได้ไหม ลองถามดู
โทรดิ โทรเป็นว่าทางผมใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ลองถามทั้งสองทางเลยครับ
เดี๋ยวลองโทรถาม
ก็ถามเรื่องเรื่องเงินติดขัดอะไรหรือไม่หาได้แต่เก็บไม่ได้ ต้องทำยังไงครับ
ลองโทรหาทางใจพินตาล
ครับ
ฮัลโหลแม่ถ้าไม่มีคนซื้อว่าสุดใจพิน
พินแล้วก็ตาล
พินพินแล้วก็ตาล
พินพิน
พิน พิน
พินหรือตาลไหมญาติญาติเขานะทวดอะไรนี่นะทวดใจพินตาลไม่มีเนาะ
ตาล พรมทา
อะไร
ตาลพรม
นามสกุลตาล
ตามพรม
ทา
นามสกุลพรมทา
ทา
ตาลพรมทา
ครับ
ตาลพรมทาพรมตาลพรมมานานพรมทาไม่รู้จักเนาะตาลพรมทา
จบ
ตาลคุณคนบ่ฮะรุ่นรุ่นวัดนะ
หก
ต่อ
ต่อ
โอเคออกข้ามใหญ่ให้หน่อยเดี๋ยวไปอยู่ลำไยไปหกกัน
ถามเรื่องการเงินที่ติดขัด
ดอนดวนดอนดวน
ที่ได้มาก็หมดไม่ไม่เหลือเก็บต้องทำอะไรยังไงหรือไม่
เดี๋ยวแค่นี้เลย
โจ้ช่วย
ลองช่วยไหม
เรื่องการเงิน
อ๋อ
ไหว้บรรพบุรุษ
ไม่ทันบุรุษ
อ่าขอคนซอย
ครับ
ต้องจะว่าติดขัด เรื่องขวัญก็ผ่านไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีอะไร
เรื่องที่ทำงานก็รอหลังตรุษจีนถ้าจะขยาย
ปีหน้าค่อยขยับขยายขึ้น
รอเรื่องที่บ้าน
เจ้าที่มีอะไรไหมครับคุณเชเจ้าที่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรทำศาลดีไหมหรือว่าไหว้ไหว้พระดี
ครับปกติ อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ
เดือนสิบอย่าลงเรือทุกชนิด
สิบกัน
เดือนสิบจีนนะครับ
สิบจีน
อย่าลงเรือ
จับหวย
สิบจีนก็ต้องเป็นเดือนพฤศจิ
เดือนสิบก็เดือน
พฤศจิกา
พฤศจิกา
กา
ไม่รู้
ปีนี้เดือนพฤศจิ
ประมาณนั้น
เอ่อ
ประมาณนั้นห้ามลงเรือทุกชนิดห้ามลงน้ำลงเรือ
ตอนนี้ผม กำลังเรียนดวงจีนอยู่ผมเรียนต่อไปไหม
ดูดวงเหรอคะ
กำลังเรียน ครับพื้นฐานภาษีครับ
ถ้าเก่งก็ดู
อยู่ที่ใจ
ถ้าดูแม่นเสมอตัวครับ ถ้าดูไม่แม่นเป็น
เป็นเป็นกรรม
เป็นกรรม
กรรมตัวเองครับ
คือว่าจะจะต่อยอดกันไหมหรือว่าแค่รู้แค่ดวงตัวเองพอแล้ว
ชั่ง น้ำหนัก ดวง
ดวงยังไง
ยังไง ถูกไหมครับ
ตอนนี้ตอนนี้ดูแค่ตัวเองก่อนครับว่า อยู่ที่ทาง
ชั่งยังไงรู้จักการชั่งน้ำหนักดวงไหมครับ
เอ่อก็
ว่าชั่งยังไง
ช่างยังไงครับ
กี่ตำลึงอย่างเงี้ยค่ะ ได้เรียน
ชั่งน้ำหนักดวงจีนนะครับ
ดูแค่ว่าอะไรก็
เรียนอะไร
เอ่อ
เรียนอะไรมาครับที่ว่าเรียนดวง
มาจี้แหละ
อะไรนะครับ
เรียนดวง
ซาจับ ลัก แซ หรือ
สามสิบหกเรียนเรียนเรียน โหโหราศาสตร์ แบบไหนครับเนี่ย อ๋อ
พื้น
คุณก็พอแล้ว
ก็ดูไปครับ
โอเคครับ
เลยเลยครับ
มีอะไรแนะนำ
นี่คือมาซิโก นะ
มา
ใกล้บ้าน
ไปบ้าน
ใกล้บ้านนะ ซิโกนะมานะ
มามาครับ
จบครับครบ
มีอะไรน่าห่วงไหมครับ ไม่มีอะไร
เฉพาะเดือนสิบที่ท่านแจ้งไปครับ
อ๋อไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
เรือทุกชนิด
นะ
เรือทุกชนิดนะครับห้ามลง
อีกอย่าง
ห้าม
ถ้าทำใต้ดินได้ไหม
จะจะน้อย จะ นาน จะ มาก จะ แป๊บ ก็ ห้าม ลง
โอเคครับห้ามลงเลย
ผมจะข้ามไปนิดเดียวก็ไม่ได้
อ๋อเกี่ยวกับน้ำนะครับ
เกี่ยวกับน้ำกับเรือ อืม
อืม
มีอะไรอีกไหมครับ
มีอะไรอีกไหม
พ่อใครชื่อ โพ เชิญอันนี้ครบ ไม่มีอะไรเลย
พ่อใครชื่อโพครับ
ให้ระวังเรื่องเดือนสิบ
เชิญเลยครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อผักกาด ผักกาด ก็อาบอกมันเนาะ เขาเขียนไว้ให้ทั้งหัวมัน
ไม่ ถามว่าพ่อชื่ออะไรชื่อสินโพหืมผมเนี่ย สรุปมา
สรุปมา
เออ
ถามเรื่องธุรกิจจะ จะขยายขึ้นดีไหม แล้วก็จะขอเลิกเปิด
ปี พี่เกิดปีอะไรครับ
สองหนึ่ง
ปีนักกษัตริย์ครับ
ไม่มีอะไร
ปีหน้า ชงจะลุยหรือ เรื่องธุรกิจปีหน้าปีชงนะพี่จะลุยแล้วครับจะเสี่ยงแล้วครับ
เป็น
พ่อเป็นมะเร็งหรือ
ครับ
ซิม เง็ก
อากงครับ
อยู่ไหน
อยู่ไหน
เอ่อตายแล้วเสียแล้วครับ
ฝังหรือเผา
ไม่ฝังหรือเผาหรือไว้ที่ไหนครับ
อ๋อฝังครับครับ
ที่ไหนครับ
เอ่อที่สระบุรีครับ
แต่พ่อ เผาหรือ
เผาครับครับ เผาแต่ว่า แต่ว่าไม่ได้ ครับ
วัด หมอง หนองแวง
หนองแวงครับครับ กระดูกอยู่นี่ครับ
เสีย ดาย เสีย ดาย เสีย ดาย
ครับ
อืม ถาม
เอามา
เอาเสียได้
ถามเรื่องสุขภาพของตัวเองอะค่ะแล้วก็คนในครอบครัวมีอะไรต้องระวังไหม แล้วก็อาชีพที่ทำอยู่อะค่ะเป็นร้านอาหารควรแก้ไขตรงไหนหรือปรับ ให้ดีขึ้นนะคะ ก็ลูกน้อง
ใคร สั่ง แก้
ยังไม่เคยมาถามหลวงพ่อค่ะ
ยังยังครับยังไม่เคย
เคยมาแต่ขอพร
ครับ
ร้าน ที่ ไหน
เอ่อที่ขอนแก่นครับ
ที่มี หลัก กิโล
ใช่ใช่ครับ
หรือ ใครสั่งแก้
อ๋ออากงงอเนงครับครับ
เออ ตามนั้น
แก้แก้ถูกแล้ว
ไม่ ทับ ถ้าสั่งถ้าทำตามนั้นก็ไม่มีปัญหาครับ
ครับครับแล้วก็ร้านใหม่
จะขอเลิกเปิดร้านใหม่ เดือนพฤศจิกาธันวาปีนี้ค่ะ
ระยะ ปฏิทิน ปี ปีเกิดครับ
ปีเกิดปีมะเมียครับ
ผมแฟนปีละ
ปี ชวด
ชง
ครับ
ปีหน้าทั้งคู่เลยฮะ
ครับ
เดือนอะไรนะ
พฤศจิกาธันวาใช่ไหม
เอ่อเดือนธันวา
เอาตั้งแต่เดือนไหนพี่
ที่พฤ ศพฤศจิกากับธันวาครับครับพฤศจิกาเลิกหนึ่งแล้วก็ธันวาเลิกหนึ่งครับครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเสร็จวันไหนครับ
จับ หน่วย
เดือนสิบ
ยี่สิบเก้าพฤศจิกา
แล้วเดือนธันวา
ถ้าว่ากันอีกเดือนธันวาอีกรอบหนึ่ง
วันที่เท่าไหร่นะพี่
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าพฤศจิกา
ใช่ครับ
เวลา
เดี๋ยวแป๊บนึง สี่ธันวา สี่ธันวา สองรอบ
เวลา
มีเวลา
ยำโง่
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
เวลานี้
ยี่สิบเก้า เดือนเก้าต้องเป็นยี่สิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
เบ้า
เวลา
เบ้าเบ้าเวลางู
เวลางูสิบโมง
เบ้าไม่ใช่นะเบ้าไม่ใช่นะเบ้าเวลากระต่ายนะ
เบ้าเถาะ
เบ้า
เวลากระต่ายนะ
เบ้าเถาะตีห้าถึงหกโมงห้าสิบเก้า แล้วก็วันที่สี่ยามโง้สิบเอ็ด
โง่
จุดศูนย์ศูนย์ถึงสิบสองจุดห้าเก้า
ต่อ
ตีห้าถึงกี่โมงนะ
ตีห้าถึงหกโมงห้าสิบเก้า
อากงครับ
วันที่สี่ธันวา
ที่เสียดายเรื่องพ่อเสียดายเรื่องอะไรครับ
เสียดายเอาไปฝังค่ะ
อ๋อหน้าหน้าหน้าฝัง
ใช่ค่ะ
บอลัก
ไม่มีพลัง
ไม่มี
แก้ไขได้ไหมครับ
มาตั้งป้าย
ใช่
นะสโกมาตั้งป้ายสโกนะ ก่อนตั้ง ช่วยเหรอ ตั้งจุย
ก่อนตั้งโจ
ให้ ตั้ง หม้อ ใหม่
ตั้งหม้อใหม่
ให้ตั้งสุสาน
ที่วัด หนองแวง
ให้ตั้งหม้อใหม่ก็คือตั้ง
ตั้งที่เก็บกระดูกใหม่
ตั้งที่เก็บกระดูกใหม่
อ๋อต้องไปตั้งยังตรงไหนครับตั้งยังไง
ที่วัดหนองแวงครับ
ฮะ ตั้ง ใหม่ ลง ผิด เวลา ที่
ถูก
ที่ถูก เวลาผิด ถูกที่แต่ผิดเวลา
ถูกที่แต่แต่ผิดเวลา
อ๋อ
แล้วลงวันไหนเวลาไหน
ต้องวันไหนเวลาไหนครับ
ดูสิ
ลูกหลานมีกี่คนคะ
อะไรนะฮะ
ลูกหลานลูกหลานมีกี่คนที่เหลืออยู่
ลูกหลานของพ่อใช่ไหมฮะ
ลูก ใช่ค่ะลูกของพ่อ
มีมีสามคนครับ
ยังอยู่ครบทั้งสามคน
ก่อนตั้งโจ
ครบครับครับ
เกิดปีอะไรบ้างครับ
ตั้งโจยมันเดือนไหน ตั้งโจยเดือนไหนเฮียก่อนตั้งโจย
ธันวาพี่ยี่สิบยี่สิบ
ก่อนใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ดธันวา
ก่อนเดือนธันวา
ปีนี้เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
ก่อนธันวาช่วงเดือนไหน ปี
ครับมะเมีย
มะเมีย ก่อน
ก่อน คน ตายปี
ตายปีอะไรครับ
โอ้ จำไม่ได้ครับ
ต้องไปหาก่อน
โอ้
ต้อง
อะไรนะฮะ
พอ
รู้รู้ปีคนตายค่ะถึงจะหาวันลงได้
อ่า
อ๋อ
โทรโทรอะไรครับโทรอะไร
ปฏิทินถูกปีใช่ไหม
ถูกไหมหยิบมาถูกปะเนี่ย
ไม่ดูดูพศ
หกเจ็ดหมดเลย
ถูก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 ตกใจหมดโอ้โหดูมาตั้งเยอะผิดปีนี่ตายเลย
ดูโซมากเลย
ใช่
แย่เลยนะ
อีกกี่ คน
หมดแล้ว
แล้วก็
เหลืออีกคนนึงเหรอ
คน
อีกหนึ่งคนครับ นี่คนที่สี่อีกหนึ่ง
ข้าวเกิด ปีไหน
ตอนนี้คนที่สี่ครับ
เอ้ยเนี่ยเกิดไปปีนะ อะไรครับ
เราตัว
ครับผม
อ่าเชิญครับ
เชิญครับ
ขอดูสวยระวังนะเฮีย
โกพ่อเกิดปีไหนครับ โก
บ่
พ่อเกิดปีไหนเอ้ยเอ้ยเสียปีไหนเสียปีไหน
บ่เต็ง ซัว จึง ฮุย
ห้าสามวันที่เขาวันที่เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดปะ
บ่
อ้วตึงซัวไก่ซัวติงบอเลย
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด ธันวาเนาะ
ไอ้
ของ
ของพ่อแม่
เอ่อปีห้าสามครับ
ของที่นี่
ยี่สิบเอ็ดมีนา
ที่นี่อ๋ออากงเสียเสียโจ้ตาเจียงไรไอไอไหลช่วย
ปีเท่าไหร่นะคะสองห้า
ปีห้าสาม
ไอไหลช่วย
ห้าสาม
เจียงไรนะต่างสิ่งที่จุ้งยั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 งอีเก้ากับสี่จางไหลช่วย สัวจึงอ่ะจึงเจียงเจียงไรไอไหลจ่อคือในอนาคตเราจะหาสุสานนะครับ
รู้ จีน มาเลย งั้นจีนมาเลยครับ
ที่อาอากงตักบ่อเชียงน่ะตาดาเจียงไรนั่งไอช่วยกับตีที่ไอไหลจ่อสัวจึงโหนังจ่อแซกีโหนังจึง แล้วอากงอ่าอาอาเซียนซื่อดัง
ไซกี บ่อ
บอกบอกนั่งใบจอเซียนซื่อไอ
เปา
สัวจึง
กง หม้อ ต่อครับ
ก็ ก็เจียเถงอ่ะ พวงสี่เจียเถงยิงหุยนะอาอากงเสียโจ้ตาตาเจียงไรอ่ะนั่ง เจียอะไรช่วยช่วยกันตีตีที่ไหนจอ ฮวงจุ้ยไอ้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 ไหนจอจะได้หมอ
ซัวจึง
สัวจึงสัวจึง
ไป ป้ายล่ะ
ป้าย ป้ายรู้สึกว่าจะ
ป้ายจะทำไว้ที่ใต้ฐานปีจังอ้วงค่ะเป็นห้องบรรพชน
เอ่อ ปีจังอ้วง
ที่ มาอ่านค่ะ
นาอาน
นาน โข
โหอยู่
โหอยู่ค่ะ
เดี๋ยวมา คุยกัน นั่งก่อน
มันโข
ปีห้าสามครับ
เนี่ยสาม
อะไรครับ
ปีขานค่ะ
ปีแล้วครับ
ตายปี
ตายปีขาน
เกิด
เกิด
เกิดวันเกิด
วันเดือนปีเกิดของคนตายอะครับ
เอ่อ เอ่อ
โทรหาเลยครับพี่
ได้ครับ
ยี่สิบเท่าไหร่ตอนนี้สิบสองร้อย
ถึงผมไว้ใช่ไหม
ใบมรณบัตรก็ได้นะพี่เท่าไหร่
ด้วย
เอ่อ เกิดวันที่สามตุลา
ชื่อหญิง
พศ
สองสี่แปดเจ็ดครับ
สอง
โอ้
สี่แปด
สองสี่ แปดเจ็ด
ปีวอก
ครับ
ปีวอก ตาย
มีเสือ
ปีขาน
เสียวันที่ยี่สิบครับ ยี่สิบมีนาห้าสาม
ลองสแกนดู
ชง
เกิดปีวอกตายปีขาน
อันนี้ไม่ทำมา อันนี้ไม่มีอ่า อันนี้มี อันนี้ไม่มี ความลับประวัติ
สรุปว่าได้แล้วใช่ไหมครับ
สรุป
สรุปเกิดปีเกิดปีวอกตายปีขานค่ะ ลูกสามคนปีอะไรพี่
เอ่อมะมะเมีย
ฉลู
เอ่อ มะเมียสองคนฉลูหนึ่งคนครับ
มะเมียสอง
เอา คน
ฉลู
เดียว ไปตั้ง
เอาคนเดียวไปตั้งใครไปเป็นคนไปตั้ง
อันเนี้ยผม
ปีครับ
ปีอะไรครับ
ปีมะเมีย
มะเมียครับเอ่อ
ตายปี
ตายปี
ตายปีขาน เกิดปีวอกค่ะ
เกิด อันนี้เกิดปีมะเมีย
อันนี้ปีมะเมีย
มะเมีย
หาใหม่
สิบเจ็ดธันวา
เวลา
เวลา ยก แพะ ตั้ง ลิง ยกแพะตั้งลิง
ยกแพะตั้ง
ยกแพะตั้งลิง
ฮุก
รู้รู้รู้ยกแพะตั้งลิงเดี๋ยวไปดูเวลาใหม่
ปล่อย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  เข้ากันเลย
คู่กันนะ
สิบเจ็ดยกแพะตั้งลิง
ยกแพะแพะ
ยกแพะนะแพะไปประมาณ
เวลา
เอ่อ
สิบสาม
สิบสาม
บ่ายโมงกว่า
สิบสาม
จุดศูนย์ศูนย์ถึงสิบสี่จุดห้าเก้า
สิบสี่จุดห้าเก้าเวลาลิง
ยกแพะ ตั้งลิง
ใช่เดี๋ยวนะ
ลิงก็คือ
เวลาลิงสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์น
สิบสาม สิบสิบห้า
ถึงสิบหกจุดห้าเก้า
ห้า
โอเค
ยกแพะตั้งลิง
สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ด
ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้าห้าหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวสลับกันนะ ใบหนึ่งไปก่อนไปสาม
สองใบ เผา พรม ก่อน ยก สองใบเผา พรม ตั้ง เสร็จ ซาแซ โงกล้วย ซาแซโงกล้วย เจ้าที่ สุสาน ทั้ง ทั้งก่อนทั้งก่อนยก กับ ตั้ง เสร็จ
อากงครับ ลงที่เดิมเลยใช่ไหมครับ
สีใช่ครับ
ตรงนี้ เรื่อง
ต่อ ต่อเลยครับ
เรื่องเรื่องไทรอยด์ผมโรคภัยที่เป็นอยู่กับแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์นี่จะดีขึ้นไหมครับ
แก้สุสาน
สุสานหมายถึงสุสานโค
ก็ที่ให้ไปยกไปตั้งเนี่ยครับ
แล้วตอนนี้กิจการที่จะทำนี่ปีหน้านี่คือเป็นยังไงครับ
ปีหน้า
ปีหน้าชงพี่จะเสี่ยงลงทุนไหมครับถ้าขาดทุน
ชง
ที่กำลังเริ่มดำเนินการ
ทั้งสองคนเลยนะครับปีหน้า
ต้องทำให้เสร็จปีนี้
ทั้งชวดทั้งมะเมีย
ก็คือต้องเปิดตั้งแต่ปีนี้
ใช่ค่ะถ้าจะขยาย
ใช่ครับต้องให้เสร็จปีนี้ครับ
แล้วก็
ปีหน้าประคอง
บ้าน บ้านที่ที่หวังอยู่ สองหลัง เอ่อจะมีโอกาสได้ซื้อไหมครับ
คือไง
คือพอดีว่าเขามีหลังหนึ่งจะขายอีกหลังหนึ่งนี่ก็ไม่แน่คืออยู่หน้าบ้านนะ อยู่หน้าบ้านที่อาศัยอยู่ตอนนี้แต่อีกอันหนึ่ง แต่อีกอันหนึ่งอยู่ข้างบ้านแต่ว่ายังมีคนอยู่ ถ้า จะมีโอกาสได้ไหม แล้วก็ถ้าได้แล้วหลังไหนจะดีมีเจ้าที่เขาโอเคดีไหมครับ หรือว่าไม่ไม่มี
ซื้อ
ซื้อ
ในปีนี้ถ้าซื้อซื้อในปีนี้ครับถ้าปีหน้ามันจะชง
หลังหลัง
ครับ <laughs> หลังไหนครับเขาดูแล้ว
พี่ชอบหลังไหนที่จะเคย
โอ้
เรื่องแม่โอเคแม่เริ่มระบาด
แล้วลูกสาวเป็นยังไงบ้างครับลูกสาว
คือ
เอ่อดีไหมครับ
คือยังไงครับ
มี
แล้ว
ลูกสาว
อุบัติเหตุไหม
จะมีอุบัติเหตุหรืออันตรายไหมครับเขายังอยู่
ปี ลูกสาวเกิดปีอะไรครับ
ปี
เออ
ปีฉลูครับ
ไม่มีอะไร
แล้วแม่เขาเกิดเป็นแม่
แม่ แม่ก็บอกไปแก้เลยครับไปแก้
ให้ไปแก้ที่สุสาน
ต้องแก้สุสาน
ต้องไปแก้สื่อสารก่อนครับ
โอเคแก้เดี๋ยว
ใช่สุสานหนูถามเรื่องสุสานนะคะหูสองใบแรกให้พรมก่อนแล้วค่อยยก ในเวลาแคะ พอยกเสร็จแล้วก็ให้ตั้งให้ลงเวลาลิง
ฮะ ไม่เขาบอกว่าไม่มีอะไร
แล้วก็เผาหูอีกสองใบเผาแล้วก็พรมค่ะแล้วทีนี้หนูจะถามว่า
ผม
เจ้าเจ้าเอ่อโถตีต้องไหว้นะคะยกข้างแล้วก็เจ้าของเจ้าของวัดอีกที่หนึ่งโถตีอีกที่หนึ่ง
ว่า สี
ทั้งหมดเป็นสามชุด
เซียงซือครับอังชาติเซียงซือตา
อ่าน อ่านยิงอ่าน
เออ
จ้ะนะ แป๊บนึงค่ะ ทั้งหมดสามชุดซาแซง
อ่านทั้งหมด
อ่า หูสองสองใบแรกเผาผมก่อนยกเวลาแพะ หูสองใบหลังเผาตั้งเสร็จเวลา ลิงค่ะไหว้ซาแซงหมูกล้วยเจ้าที่สุสานโถจีแล้วก็เอ่อ
ไหว้ยังไง
ไหว้
ไหว้สองรอบแล้วดิว
ไหว้สองรอบค่ะ
ไหว้สองรอบเนี่ย
ก่อนก่อนยกแล้วก็เสร็จแล้ว
ก่อนยกแล้วก็หลังยก
แสดงว่าต้องมีสอง
ทั้ง
สองชุดครับ
สองชุด
หกค่ะ
หก
หก
สอง
เออ
หกชุด
สอง
ใช่ใช่ผมสงสัยอยู่เนี่ย
ค่ะ น้ำชาน้ำเปล่า
ต่อ
อ่า
น้ำชาน้ำเปล่าแล้ว
ต่อ
ไหว้ ทั้งก่อนยกและตั้งเสร็จค่ะ แล้วก็ลงที่เดิม
จบ
ค่ะ
อย่าสลับหูกันนะครับสำคัญนะครับ
หมดแล้วคำถาม
ครับก็หมดแล้วครับครับ
มาซิโก ไหม
มาครับครับ
มาตั้ง ให้ พ่อ กับ ปู่
ครับแล้วคนอื่นอ่ะ
นะ
คนอื่นนี่
อยู่ที่ใจครับ
โอเคครับมันเรียบร้อยแล้ว
ต่อ เชิญนะครับเชิญ คน เชิญคนสุดท้าย